คิวเจ็บ คิว โอ้โอ้ โอ้คิว ไอ้คิว โอ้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 ยโอ้ยโอเค โอ้ย22 วิ มึงไม่มาเลยเหรอ ถ้ากูตายกูคงตายเล่นๆจริงๆ ไอ้เคล ไอ้เคล เมียกูตายแล้วอะไร เมียกูตายแล้วอะไร มึงเป็นไร สันดาน กูเจ็บอ่านไงแหวนปลอมมึงอย่ามาซอแหวนปลอมหยุดหยุดเปิด หยุดเปิดสันดานจริงๆมึงจะเอาอะไรมาแกล้งใส่กูอีกหยุดเดี๋ยวนี้มึงคิดที่จะทำ
สร้อยชาแนล สร้อยชาแนล
คืออะไรเหรอ
มันคือสร้อยชาแนลครับ
เฮ้ย
นี่เขารักเธอมากเลยรู้ไหม
ของแท้เลยเหรอเนี่ย
ของแท้
มึงไม่มีความโรแมนติก มึงต้องถอดออกแล้วมึงก็ต้องใส่สวยๆ
ไม่ก็จะไอ้นี่ไง ต้องหมักผมก่อนผมจะได้ลื่นๆมันจะได้แบบลงฟุบลงเลยต้องใช้เคราตินนมแพ้นะเนี่ยลงฟุบ
กูสระทุกวันมึงเห็น
เย้เมียกูตายแล้ว
ไอคิว